พระมหากษัตริย์ไทย ราชวงศ์อู่ทอง สมเด็จพระรามาธิบดีที่ 1 พระเจ้าอู่ทอง ปฐมกษัตริย์แห่งอาณาจักรอยุธยา สมเด็จพระรามาธิบดีที่ 1 เป็นปฐมกษัตริย์แห่งอาณาจักรอยุธยา ครองราชย์ระหว่าง พ.ศ. 1893 ถึง พ.ศ. 1912 ทรงพระนามว่าพระเจ้าอู่ทอง ก่อนเสด็จขึ้นครองราชย์ในปี พ.ศ. 1893 มีหลายทฤษฎีเกี่ยวกับภูมิหลังของพระเจ้าอู่ทอง รวมทั้งอาจเป็นเชื้อสายของพ่อขุนมังราย จดหมายเหตุโหรระบุว่าพระเจ้าอู่ทองรามาธิบดี เสด็จพระราชสมภพวันจันทร์ขึ้น 8 ค่ำเดือน 5 ปีขาล จุลศักราช 676 ตรงกับวันจันทร์ที่ 3 เมษายน พ.ศ. 1857 ได้ทรงสถาปนาเมืองหลวงขึ้นในบริเวณที่หนองสโหนเมื่อจุลศักราช 712 ปีขาลโทศก วันศุกร์ขึ้น 6 ค่ำเดือน 5 เวลา 3:09 บาท ตรงกับวันศุกร์ที่ 4 มีนาคม พ.ศ. 1893 หรือวันที่ 12 มีนาคม พ.ศ. 1894 ตามปฏิทินไทยสากลที่ใช้กันอยู่ในปัจจุบัน เมื่อครองราชย์ได้รับเฉลิมพระปรมาภิไธยว่า สมเด็จพระรามาธิบดีศรีสินบรมบพิตรพระพุทธเจ้าอยู่หัว ถึงปีระกา พ.ศ. 1912 เสด็จสวรรคตอยู่ในราชสมบัติ 20 ปี แต่ไม่ปรากฏแน่ชัดว่าพระองค์พระราชสมภพที่ไหนและมาจากเมืองไหน เอกสารทางประวัติศาสตร์และนักประวัติศาสตร์ทั้งไทยและต่างประเทศขัดแย้งกัน โดยมีข้อสันนิษฐานเกี่ยวกับที่มาของพระเจ้าอู่ทองสรุปได้ดังนี้ แนวความคิดที่ 1 จดหมายเหตุลาลูแบร์ พระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยา ฉบับสมเด็จพระพนรัตน์ระบุว่าพระเจ้าอู่ทองอพยพมาจากเชียงแสน แนวคิดที่ 2 จดหมายเหตุวันวริศระบุว่าทรงอพยพมาจากเมืองเพชรบุรี แนวคิดที่ 3 ชินการมาลีปกรณ์และพงศาวดารฉบับพระราชหัตถเลขา ระบุว่าพระเจ้าอู่ทองมาจากละโว ตามหลักฐานและโบราณคดี ทฤษฎีเกี่ยวกับที่มาของสมเด็จพระรามาธิบดีที่ 1 ในแนวคิดที่ 4 5 และ 6 สามารถผนวกรวมกันได้ กล่าวคือ เมื่อพิจารณาตำนานทั้งหลายแล้ว เจ้าชายวรเชษฐ์เป็นพระโอรสในพระเจ้าบรมราชา กษัตริย์แห่งอาณาจักรละโว แนวความคิดที่ 6 ต่อมาพระราชชนกได้โปรดให้ไปครองเมืองพริบพลี แนวความคิดที่ 4 และหลังจากพระราชชนกเสด็จสวรรคตแล้ว ทรงกลับมาเมืองอโยธยา แนวความคิดที่ 5 จากนั้นจึงเกิดโรคระบาด จึงทรงย้ายที่ตั้งเมืองมายังตำแหน่งปัจจุบัน การสถาปนากรุงศรีอยุธยา สมเด็จพระรามาธิบดีที่ 1 พระเจ้าอู่ทอง ทรงสถาปนากรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี เมื่อวันศุกร์ขึ้น 6 ค่ำ เดือน 5 ปีขาล จุลศักราช 712 ตรงกับวันที่ 4 มีนาคม พ.ศ. 1893 ชีพ่อพราหมณ์ถวายพระนามว่า สมเด็จพระรามาธิบดี แล้วโปรดให้ขุนหลวงพะงั่ว ซึ่งเป็นพระเชษฐาของพระมเหสี เป็นสมเด็จพระราชาธิราชเจ้าไปครองเมืองสุพรรณบุรี ส่วนพระราเมศวรรัชทายาทให้ไปครองเมืองลพบุรี ในสมัยสมเด็จพระรามาธิบดีที่ 1 พระองค์ทรงเจริญสัมพันธไมตรีกับแว่นแคว้นต่างๆมากมาย แม้กระทั่งขอม ซึ่งก็มาด้วยดี จนกระทั่งกษัตริย์ขอมสวรรคต พระราชโอรสนามพระบรมลำพงทรงขึ้นครองราชย์ ซึ่งพระบรมลำพงก็แปรพักตร์ไม่เป็นไมตรีดังแต่ก่อน สมเด็จพระรามาธิบดีที่ 1 จึงให้สมเด็จพระราเมศวรยกทัพไปตีกัมพูชา และให้สมเด็จพระบรมราชาธิราชที่ 1 ขุนหลวงพะงั่วทรงยกทัพไปช่วย จึงสามารถตีเมืองนครธมแตกได้ พระบรมลำพงสวรรคตในศึกครั้งนี้ สมเด็จพระบรมราชาธิราชที่ 1 จึงแต่งตั้งปาสัตว์พระราชโอรสของพระบรมลำพงเป็นกษัตริย์ขอม สมเด็จพระรามาธิบดีที่ 1 ทรงประกาศใช้กฎหมายถึง 10 ฉบับในรัชสมัยของพระองค์ ได้แก่ พระราชบัญญัติลักษณะพยาน พระราชบัญญัติลักษณะอาญาหลวง พระราชบัญญัติลักษณะรับฟ้อง พระราชบัญญัติลักษณะลักพา พระราชบัญญัติลักษณะอาญาราษฎร์ พระราชบัญญัติลักษณะโจร พระราชบัญญัติเบ็ดเสร็จว่าด้วยที่ดิน พระราชบัญญัติลักษณะผัวเมีย และพระราชบัญญัติลักษณะโจรว่าด้วยโจร ในประวัติศาสตร์บางแหล่งบอกว่ามีมากกว่านี้ แต่เท่าที่หาหลักฐานได้มีเพียงเท่านี้ ด้านการศาสนาทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สร้างวัดต่างๆ เช่น วัดพุทไธศวรรย์ สร้างปี พ.ศ. 1876 วัดป่าแก้ว สร้างปี พ.ศ. 1900 และวัดพระราม สร้างปี พ.ศ. 1912 สงครามกับสุโขทัย รัชกาลของสมเด็จพระรามาธิบดีที่ 1 หรือพระเจ้าอู่ทอง แห่งกรุงศรีอยุธยานั้น คาบเกี่ยวกับรัชสมัยของพระมหาธรรมราชาที่ 1 ฤทัย แห่งกรุงสุโขทัย ช่วงนั้นเป็นช่วงที่สุโขทัยมิอาจต้านทานความแข็งแกร่งของอยุธยาได้ แม้ว่าพระมหาธรรมราชาลิไทยจะเสด็จไปประทับที่สองแควเพื่อเตรียมรับศึกอยุธยาแล้วก็ตาม แต่สุดท้ายพระมหาธรรมราชาลิไทยก็ได้เจรจาประนีประนอมให้กรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีคู่กับสุโขทัย และทั้งสองนครก็เป็นไมตรีต่อกันมาจนตลอดรัชกาลของพระองค์ ในด้านไมตรีต่างประเทศ ในสมัยเมื่อสร้างกรุงศรีอยุธยานั้น ฝรั่งกับญี่ปุ่นยังไม่มีมาค้าขาย แต่การไปมาค้าขายกับเมืองจีน แขก จาม ชวา มาลายู ตลอดจนอินเดีย เปอร์เซีย และลังกานั้นไปถึงกันมานานแล้ว สำหรับการค้าขายกับจีนนั้น ราชวงศ์อู่ทองของไทย ตรงกับราชวงศ์หมิงของจีน พระเจ้าหงอู่แห่งราชวงศ์หมิง เมื่อทราบว่ากรุงศรีอยุธยาตั้งเป็นอิสรภาพ ก็แต่งให้หลุยจงจุนเป็นราชทูตเข้ามาเจริญราชไมตรีถึงกรุงศรีอยุธยา พระองค์จึงแต่งให้ราชทูตออกไปเมืองจีนพร้อมกับราชทูตจีนเพื่อเจริญสัมพันธไมตรีกับจีนในคราวนั้นด้วย